ครับก็กราบสวัสดีทุกท่านครับผมแท่งชัยภูมิบารมีหลวงปู่ผางนะครับก่อนอื่นก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ กดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องแท่งชัยภูมิบารมีหลวงปู่ผางนะครับวันนี้ก็จะมาแนะนำนะครับ วิธีดูนะครับรูปหล่อหลวงพ่อผางจิตตคุตโตนะครับพิมพ์อุ้มบาทนะครับวัดดงเค็ง นะครับอำเภอประทายจังหวัดนครราชสีมาปีพศสองพันห้าร้อยสิบเจ็ดนะครับ พระรูปหล่อรุ่นนี้นะครับเป็นเนื้อนวะโลหะนะครับเนื้อนวะโลหะนะองค์นี้มาพร้อมกล่องเดิมๆและองค์นี้เป็นพระองค์ดาราด้วยนะครับองค์ดาราในหนังสือ นะครับตำนานอรหันต์วัดดูนนะครับ นะครับองค์นี้นะเป็นองค์ดาราแล้วก็แชมป์ห้าสมัยนะครับองค์นี้ความสวยนิดเดิมๆนะครับเดิมๆนะครับบอกได้เลยเดิมโคตรเดิมคราบเบ้าคราบแป้งยังอยู่เลยนะครับคราบเบ้ายังอยู่นะครับอขออนุญาตเอาออกจากกล่องก่อน มา ครับ <coughs> จะ แนะนำวิธีดูนะครับ ด้านหน้านะครับ <coughs> นี่ครับดูด้านหน้าจำหน้าให้แม่นแล้วมีเก๊ด้วยนะรุ่นนี้นะแต่ว่าเก๊ดูง่ายแท้ดูง่ายเก๊ดูง่ายครับตำหนิด้านหน้านะครับหน้าตาคมชัดนะครับหน้าตาหลวงปู่นะครับนี่เป็นเนื้อนวโลหะนะครับสร้าง สร้าง หนึ่งพัน องค์ในโลกนี้นะพี่น้องเป็นรูปหล่อบาทปิดนะครับเขาเรียกว่ารูปหล่อห่มคลุมบาทปิดวัดดงเค็งปีหนึ่งเจ็ดนะครับ นะครับนี่ครับ หน้าตาคมชัดนะครับ หลิวจีวรนะครับหลิวจีวรจะไม่คมชัดเท่าไหร่ เพราะว่าองค์นี้เป็นบล็อกตื้น <coughs> นะครับจะมีสองบล็อกบล็อกลึกกับบล็อกตื้นองค์นี้เป็นบล็อกตื้นบล็อกตื้นดูตรงหลิวจีวรแล้วก็ดูตัวหนังสือครับนี่ครับ คำว่าหลวงพ่อผางเนี่ยนะครับจะไม่ค่อยคมชัดนะครับจะไม่ค่อยคมชัดนะครับ ตัวหนังสือจะไม่ค่อยคมชัดนะครับ นะครับด้านหลังนะครับ ด้านหลังนะครับนี่ครับตัว นี่ครับตัวหนังสือตัวยันนะครับตัวหนังสือก็จะตื้นนะครับจะตื้น บล็อกตื้นจะหายากนะบล็อกตื้นจะหายากนะครับหายากนะครับ หลิวจีวรก็จะตื้นตื้นเบอร์นะครับ แล้วก็นะครับตำหนิใต้ฐานนะครับ <coughs> ใต้ฐานนะครับ ใต้ฐานแต่งตะไบเรียบร้อยนะครับอุดฝากิ่งเป็นสามแฉกนะครับหรือว่าเขาเรียกว่าโค้ดเบนซ์แต่องค์นี้พิเศษครับตอกดอเด็กนะครับตอกโค้ดนะครับน่าจะตอกโค้ดกรรมการ หายากมากครับหายากตอกโค้ดดอเด็กหายากเพราะว่าพระรุ่นนี้นะสร้าง หนึ่งพัน องค์นะครับแต่ว่าตอกโค้ดดอเด็กเนี่ยหาโคตรยาก หายากถือว่าแบบ พี่น้องครับพระรุ่นนี้สร้างพร้อมกับเบตงอีสานรูปหล่อโบราณเบตงอีสานที่ว่าตำนานตัดลุงเนี่ยครับพิธีเดียวกัน สร้าง หนึ่งพัน องค์เหมือนกันแต่ว่ารูปหล่อบาทปิดเนี่ย หนึ่งพัน องค์แต่ว่าตอกดอเด็กเนี่ยผมว่าน่าจะมีไม่ถึงร้อยองค์น่าจะสูงสุดเต็มที่ก็เต็มที่เลยให้ประมาณสองร้อยองค์แต่ว่าเห็นในวงการหรือว่าในกลุ่มหลวงปู่ผางเนี่ย ห้าหกเจ็ดกลุ่มเนี่ยมีไม่ถึงสิบห้าองค์ที่นับได้นะครับ องค์นี้เป็นองค์ดาราแล้วสวยมากนะครับแชมป์เนี่ยห้าหกสมัยนะไม่ส่งแล้วครับพี่น้องไม่ส่งประกวดแล้วครับพอแล้วบางทีโดนจับโดนอะไรนะครับพระจะช้ำนะครับนี่คือนี่คือรูปหล่อบาตรปิดนะครับอุ้มบาทบาทปิดห่มคุม นะครับโค้ดเบนซ์นะครับตอกดอเด็กนะครับหาโคตรยาก นะครับก็ฝากติดตามด้วยครับผมแท่งชัยภูมิบารมีหลวงปู่ผางก็จะมาแนะนำวิธีดู นะครับพระเครื่องหลวงปู่ผางแต่ละรุ่นนะครับ เจอกันคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับผม